สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านวันนี้พบกับผมช่อง Num DM พากินพาเที่ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวพัทยา แต่ผมอยู่ที่ ท่าเรือแหลมบาลีไฮเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปชมการลงเรือตกหมึกกัน ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ยามเย็นเวลา ห้าโมงเย็นครับ บรรยากาศ ท่าเรือแหลมบาลีไฮพัทยา โอ้อากาศเย็นดีวันนี้ลมพัดพี่ๆเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆท่าเรือแหลมบาลีไฮ เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปลงเรือ ตกหมึก จะมีเรือลงเรือตกหมึกมี คาเฟ่ ตกหมึก กับ OCEAN Sky เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะ ลง เรือตกหมึกลำไหน โอ้บรรยากาศเย็นดี ครั้งแรกนะครับที่ จะลงเรือตกหมึกที่พัทยา วันนี้เรามี เอฟ ซี มาจาก ที่ไหนนะมาจาก เอฟ ซี มาจากโคราช พามา รู้สึกว่า เอฟ ซี จะอายกล้อง อันนี้อายกล้องอันนู้น เอฟ ซี มาจาก โคราช เมื่อตอนบ่ายก็ไปแวะกิน อาหารทะเลที่ นาเกลือ มาแล้ว เดี๋ยวเราจะลงเรือไปตก สรุปตกลงได้ยังว่าจะไปลำไหน
ก็ไปลำนั้นน่ะลำที่สวยๆอ่ะ ลำที่มีไฟอ่ะ
โอเชียนสกาย ไป
ไป
ไปครับเดี๋ยวเราไป ลงเรือ ตกหมึกแต่ไม่รู้ว่า จะมีที่ว่างเปล่านะ
เราก็มีจอที่ไหนอาจารย์
นู่นอ่ะเขาจะมีขายอยู่เขาจะมีบัตรขายอยู่ตรงนู้น
เรายังไม่จอ
อ๋อเชียนสกาย
ของเราจะเป็นเรือลำใหญ่สีขาวลำนู้สองร้อยห้าสิบกาสปีดโบ๊ทไปกลับนะคะพี่
อ๋อ
ใช่ตกหมึกฟรีค่ะทำฟรีทุกอย่างตกหมึกเราจะตกชั้นหนึ่งจะทานจะทานอาหารชั้นบนชั้นสาม
เอา
สนใจไหมคะ
ให้สองคนเขา
เนี่ยค่ะมันจะเป็นแนวแบบนี้เรืออย่างเงี้ย
ดูกัน ค่าตั๋วคนเท่าไหร่ครับค่าลงเรือคนละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบค่ะ ไปกลับสปีดโบ๊ททำฟรีอะไรฟรีทุกอย่างอาหารเราตกหมึกชั้นสามชั้นชั้นหนึ่งทานอาหารชั้นสาม
ไปกับ
สนใจไหมคะเอาของโอเชียนสกายเอ้ยค่ะเราจะมีโซนแบบนี้นั่งแบบนี้
อ่า เราเราจะขึ้นฝั่งเวลาไหนก็ได้มีเรือ
ใช่ค่ะ
วิ่ง
วิ่งตลอดค่ะทุกๆ
ทุก ยี่สิบนาที
มาส่ง
ทุกๆสิบสิบห้านาทียี่สิบนาทีค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อวิ่งกลับมาส่งเราใช่ไหม
แล้วแต่ ใช่ถ้าลูกค้ารีบกลับบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะเจ้าหน้า
อ๋อ
อืม
ที่มาส่งค่ะ สนใจไหมคะ
โอเค
เอาไหมคะ
สามคน
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ โอเคทางหนูพาไป
โอ
เรือเราจะเป็นลำสีขาวค่ะจริงๆนะคะเราจะให้ตกหมึกนะคะตั้งแต่หกโมงแล้วก็หกโมงครึ่ง
เป็นครั้งแรกเปล่า
จนถึงห้าทุ่ม
บัว
ครั้งแรก
ที่มา ตกหมึกวันนี้
ที่มาพัทยาใช่ไหมคะ
มาจากโคราช
ถ่ายรูปได้นะคะ
ที่มาครั้งแรก
ครับ
ถ่ายรูป
อันนี้เขากำลังกลับเรากำลังลง
ใช่ถูกต้องอันนี้เขามาจากเกาะล้านเรากำลังไปขึ้นเรือ
เอ้ยจะมาจากเกาะล้าน
ใช่
นี่ลูกค้ามาจากเกาะล้านค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้เกาะล้าน
ค่ะ
อันนี้อยู่ได้ถึงกี่โมงอะครับ
ห้าทุ่มเลยค่ะเราเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะจนถึงห้าทุ่มลูกค้านั่งได้ตลอดเวลาเลยค่ะเราเวลา
อ๋อครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก โอ้ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮ ตอนนี้สองสาวก็ มีผู้นำทางไปขึ้นเรือนะครับ วันนี้เราขึ้นเรือ OCEAN SKY ตกคนละสองร้อยห้าสิบบาท จะนั่งเรือสปีดโบ๊ทไป บรรยากาศยามเย็นของท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ แนะนำแล้วก็กำลังพาเราไป ลงเรือสปีดโบ๊ทเพื่อไปขึ้นเรือ OCEAN Sky นี่เลยครับน่าจะเป็นตรงนี้ OCEAN Sky นะครับ นี่เลยเรือที่เราจะลง
เมืองมันยึดพ่อบอกว่าจริงๆอ่ะมันมี
เป็นเรือลำนี้นะครับ OCEAN Sky เป็นเรือลำนี้ที่เราจะลงในวันนี้นะครับ ท่านละสองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับก็จะเป็นจุด
หกสี่หนึ่ง
ซื้อตั๋ว
เจ็ดแปดห้าหก
ลง นี่เดินทางมาจากโคราชเพื่อมาลงเรือตกหมึกโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นจุดจำหน่ายตั๋วลงเรือนะครับ
เดี๋ยว ตั๋วไปยื่นชั้นสามนะคะกับพนักงานใส่เสื้อสีขาวแบบนี้นะคะชั้นสามเลยค่ะแล้วก็เลือกโต๊ะข้างบนสวยๆนะคะ
เราลงเรือตรงไหนลง
ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเรือมานะคะเรือต้องส่งลูกค้ารอปั๊บประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีค่ะรอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวรอเรียกชื่อลงเรือนะคะ
อ๋อตรงนี้ อ๋อ อืม
คุณลูกค้านั่งได้ค่ะถ่ายรูปอะไรได้ก่อนเลยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็นั่งรอเรือสปีดโบ๊ทมารับ
คือจะไปตก
ก็จะมีคนมาซื้อตั๋วอีกเยอะเลยน่าจะไปลำเดียวกับเราแล้วแหละ
เออ
ใช่ไหม
นี่ใช่ตา
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะ
ขนาดวันอาทิตย์นะนึกว่าจะไม่มีคน
นี่วันอาทิตย์ นึกว่าจะไม่มีคนเนาะ
อืม
โห คืนนี้ต้องหนาวแน่เลยนี่ดูบรรยากาศ รอบๆนี่นักท่องเที่ยวก็เขาบอกว่าไงบ้างตกหมึกชั้นหนึ่ง
ใช่
ไปยื่นตั๋วชั้นไหน
ขึ้นไปนั่งข้างบนชั้นสาม
สาม
แล้วมีอะไรฟรีบ้างไหม
ไม่มีอะไรฟรีจ้ะ
อาหาร
เราก็สั่ง
อาหารเราสั่ง
มี
ปกติ
เอง
มีมีแต่
จ้ะ
ฮะ
มีร้อยยี่สิบขึ้นไป
น้ำใช
อ๋อ่ อาหารมีรสเนี่ย
น้ำเนิ้มบงเบียร์อะไรมีหมดเลยนี่เขามาจากเกาะล้านนะเนี่ย
มามาครั้งแรกมาจากโคราชทำไมรู้ดีกว่าเราอ่ะหรือรับข้อมูลมาจาก
รับข้อมูลมา
เจ้าหน้าที่เมื่อกี้ใช่ไหม
รับยอม
เออ
อ๋อ เดี๋ยวเราลงเรือแล้วก็ต้องใส่เสื้อโหหนาวแน่นะวันนี้บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
เสื้อมาตรงข้างหน้า
อันนี้เรือเดอะซันสี่ไม่ใช่นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ กำลังเดินกลับ อันนั้นเขามาจากเกาะล้านใช่ไหม
ใช่
อ๋อนักท่องเที่ยวมาจากเกาะล้าน
อันนี้คือมาจากเกาะล้านเขาไปลงเกาะล้านเขาไปลงเรือตรงนู้นสุดเลยจ้ะ
อ๋อนู่นเรือที่เราจะขึ้นจอดอยู่นู่นลำนู้นนู่นไม่ใช่ลำนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่
ลำนู้นนะนู่นน่ะ นี่ ระหว่างที่เรานั่งรอเรือก็ ชมบรรยากาศ รอบๆท่าเรือแหลมบริหาย นี่ก็เป็นครั้งแรกของเรานะที่มา ลงเรือตกหมึก ถ้าเราไม่ได้หมึกเราก็ต้องซื้อเขากิน ใช่ไหม
ไม่ถ้าเราตกไม่ได้เราก็สั่งที่เรือเขากิน
ถ้าเราตกได้เราก็ได้กิน
ใช่
ถ้าตกไม่ได้เราก็ต้องสั่งเขากินคืนนี้นี่ก็เรือ มารับเราแล้วคุณบัวคุณบัวลงก่อนแล้ว ครับผมขอบคุณครับ ใส่เสื้อชูชีพด้วย
ใส่ไว้ลูกใส่ไว้
ตอนนี้เรือก็กำลังออกจาก ท่าเรือแล้ว
ขยับ ขยับอันนั้นให้แม่ให้ให้
นี่คุณนายบัว
ติดพุงไว้เลยเนาะ
ไป
อย่าไปนั่งตรงนู้นถ่ายรูป
โอ้ นี่ก็จะเป็นเรือสปีดโบ๊ท ที่เราจะ นั่งไป ขึ้นเรือ OCEAN SKY ไม่นายใหญ่ รู้สึกว่า F เอฟ ซี บัวจะ ติดตาติดใจเลยนะ
มีอันยาโมคนละเกาะช้าง
ขับเรือ
เนี่ยเรา เนี่ยไปเกาะล้านมาลงเรือนี่เลย เนี่ยตาสุดทางคนนี้จะมาลงเรือที่ไปเกาะล้านเนี่ย
ว่า โอ้ย เอ้กล้องไม่ดีมันสั่นโอ้โห โอ้ย โอ้ เรามาถึงแล้ว
คือโบจะเอาขึ้นไปด้วย
ชีพถอดได้เลย เป็นไง นี่ครับเรือที่เรากำลังจะขึ้น ชื่อว่า Ocean Sky โอ้ โคงเคงโคงเคง โยกเยกเอ้ย ฮะ อ๋อฟ้าเสียเรืออยู่แล้ว ระวังหัวเด้อ โอเคครับขอบคุณครับ อ่าขึ้นเรือ อ๋อเดินทางแปลงนี้เลย เลย เอ้านี่เรืออะไรอ่ะ เรือลำนี้ก็มาส่งเหมือนกันเหรอเราต้องขึ้นไปชั้นสามก่อน ก็มีโค้งนิดๆ
ใช่ ก็จะมีโค้งนิด
ตรงนี้สวยไหม
สวย
โอ้ อันนี้ต้องขึ้นไปแจ้งเขาก่อนหรือขึ้นไปจองโต๊ะก่อน
ไปจองโต๊ะก่อนไปแจ้งเขา
เดี๋ยวเราไปจองโต๊ะก่อน เราเดินขึ้นก็เหนื่อยแล้วนะ นี่เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว โอ้โห เราต้องเอาตั๋วให้ใครอ่ะ นี่ไง
ทั้งหมดสามท่านนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนก่อน ถ้าเกิดไม่ชอบค่อยย้าย
อ่าโอเค เราก็ได้มุมนี้เลย มุมนี้เลยสามคน โอ้โห นักท่องเที่ยว นี่เป็นบรรยากาศเรือของ OCEAN Sky พระอาทิตย์ ใกล้จะ ตกแล้ว ที่เรามาเมื่อกี้จากท่าเรือแหลมบรีไฮ แล้วเราก็นั่งมาที่ OCEAN Sky ตรงนี้ สองทุ่มเราจะลงไปชั้นล่างลงไปตกหมึก แล้วเดี๋ยวมาดูว่า รอบดึกเราจะตกปลาหมึกได้ไหม นี่ก็เป็นบรรยากาศบนดาดฟ้าของเรือเรือ OCEAN Sky เฮ้ยกินแล้วกินแล้วใช่ใช่ หรือมันติด